สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปติว วิชาวิธีพิจารณาความแพ่งสองค่ะ ข้อแรกจะพูดถึงเรื่องการอุทธรณ์ในคดีแพ่งนะคะ การอุทธรณ์จะมีหลักตามมาตรา สองสองสาม ค่ะ การอุทธรณ์จะเป็นสิทธิ์ของคู่ความที่สามารถอุทธรณ์ได้ถ้าหากว่าไม่มีข้อห้ามหรือข้อกฎหมายใดห้ามไว้ค่ะ โดยในข้อหนึ่งจะแบ่งออกเป็นข้อจำกัดสิทธิ์ในการอุทธรณ์คำพิพากษาตามมาตรา สองสองสี่ และมาตรา สองสองห้า และอีกกลุ่มหนึ่งจะแบ่งเป็นเรื่องของข้อจำกัดสิทธิ์ในการอุทธรณ์คำสั่งตามมาตรา สองสองหก ซึ่งจะมีบทยกเว้นอยู่ตามมาตรา สองสองเจ็ด และมาตรา สองสองแปด ค่ะ สรุปภาพรวมคือ โดยหลักตามมาตรา สองสองสาม การอุทธรณ์เป็นสิทธิ์ที่คู่ความสามารถทำได้ค่ะ แต่จะมีบทบัญญัติต่างๆ ที่จะเป็นข้อห้ามจำกัดสิทธิการอุทธรณ์ไว้ ซึ่งเราจะเน้นกันที่มาตรา สองสองสี่ ถึงมาตรา สองสองแปด ค่ะ มาเริ่มกันที่มาตรา สองสองสี่ นะคะ ข้อห้ามอุทธรณ์ในปัญหาข้อเท็จจริง โดยมีจำนวนทุนทรัพย์เป็นข้อจำกัดสิทธิ์ในการอุทธรณ์ค่ะ หลักตามมาตรา สองสองสี่ วรรคหนึ่ง คดีที่มีราคาทรัพย์สินหรือทุนทรัพย์ที่พิพาทกันในชั้นอุทธรณ์ไม่เกิน ห้าหมื่น บาท ต้องห้ามไม่ให้อุทธรณ์ในปัญหาข้อเท็จจริงค่ะ ข้อสังเกตของมาตรา สองสองสี่ วรรคหนึ่ง คือราคาทรัพย์สินหรือทุนทรัพย์นั้นต้องเป็นทุนทรัพย์ในชั้นอุทธรณ์นะคะ ไม่ใช่ทุนทรัพย์ตามที่ฟ้องค่ะ และทุนทรัพย์ในชั้นอุทธรณ์นั้นต้องไม่เกิน ห้าหมื่น บาทค่ะ ซึ่งจะต้องห้ามอุทธรณ์เฉพาะในปัญหาข้อเท็จจริง ถ้าเป็นปัญหาข้อกฎหมายจะไม่ห้ามอุทธรณ์ค่ะ ประเด็นแรกคำว่าทุนทรัพย์ในชั้นอุทธรณ์จะอธิบายได้จากตัวอย่างดังนี้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น มีการฟ้องในศาลชั้นต้นเรียกค่าเสียหาย สองล้านบาท ศาลชั้นต้นตัดสินให้จำเลยจ่ายค่าเสียหาย หนึ่งล้านห้าแสนบาท ผลคือโจทก์อยากได้ สองล้าน แต่ศาลชั้นต้นตัดสินให้แค่ หนึ่งล้านห้าแสน ส่วนต่างคือ ห้าแสนบาท โจทก์จึงยื่นอุทธรณ์ขอให้จำเลยจ่ายอีก ห้าแสนบาท ในกรณีนี้ทุนทรัพย์ในชั้นอุทธรณ์เท่ากับ ห้าแสนบาทค่ะ สรุปง่ายๆคือทุนทรัพย์หรือราคาทรัพย์สินที่พิพาทกันในชั้นอุทธรณ์คือส่วนต่างของจำนวนที่ศาลชั้นต้นพิพากษาให้ และจำนวนที่ขอไปในอุทธรณ์ค่ะ ซึ่งประเด็นต่อมา ทุนทรัพย์ในชั้นอุทธรณ์ไม่เกิน ห้าหมื่น บาท หมายความว่าถ้าโจทก์หรือจำเลยยื่นอุทธรณ์โดยมีทุนทรัพย์ ห้าหมื่น บาทพอดี จะต้องห้ามอุทธรณ์ในปัญหาข้อเท็จจริงค่ะ เพราะไม่เกิน ห้าหมื่น บาท แต่ถ้าเป็นการยื่นอุทธรณ์ ห้าหมื่นหนึ่ง บาท แบบนี้สามารถอุทธรณ์ได้ค่ะ เพราะว่าเกิน ห้าหมื่น บาทแล้วค่ะ ส่วนประเด็นสุดท้ายคือต้องห้ามอุทธรณ์ในปัญหาข้อเท็จจริง ปัญหาข้อเท็จจริงคือปัญหาที่ศาลต้องใช้ดุลพินิจในการชั่งน้ำหนักพยานหลักฐาน ว่าข้อเท็จจริงจากพยานหลักฐานที่คู่ความนำมาสืบนั้นฟังยุติได้เพียงใดค่ะ ซึ่งจะต่างกับปัญหาข้อกฎหมาย ซึ่งปัญหาข้อกฎหมายคือปัญหาที่ศาลสามารถวินิจฉัยได้เอง โดยไม่ต้องฟังพยานหลักฐานของคู่ความเลยค่ะ ตัวอย่างของปัญหาข้อเท็จจริง เช่นการที่ศาลใช้ดุลพินิจในการกำหนดค่าเสียหายต่างๆ ว่าควรกำหนดให้จำเลยจ่ายมากน้อยเพียงใดเป็นต้นค่ะ สรุปคือหลักตามมาตรา สองสองสี่ วรรคหนึ่ง ถ้าเป็นคดีที่มีราคาทรัพย์สินหรือทุนทรัพย์ที่พิพาทกันในชั้นอุทธรณ์ไม่เกิน ห้าหมื่น บาท จะต้องห้ามอุทธรณ์ในปัญหาข้อเท็จจริง คืออุทธรณ์ไม่ได้ค่ะ แต่จะมีข้อยกเว้นที่สามารถอุทธรณ์ได้ อยู่ตามมาตรา สองสองสี่ วรรคสอง ได้แก่ หนึ่ง คดีเกี่ยวด้วยสิทธิแห่งสภาพบุคคล เช่นการร้องขอให้คนเป็นคนสาบสูญหรือเรื่องเกี่ยวกับการขอสัญชาติ สอง คดีเกี่ยวกับสิทธิในครอบครัว เช่นคดีฟ้องหย่า และคดีที่ไม่มีทุนทรัพย์ หรือคดีที่ฟ้องขอให้ปลดเปลื้องทุกข์ อันไม่อาจคำนวณเป็นราคาเงินได้ค่ะ ตัวอย่างของคดีไม่มีทุนทรัพย์ เช่น การฟ้องขอห้ามไม่ให้ทำให้เกิดเสียงหรือกลิ่นรำคาญ หรือร้องขอเป็นผู้จัดการมรดกค่ะ ซึ่งถ้าตามข้อเท็จจริง ปรากฏว่ามีการฟ้องคดีเกี่ยวกับคดีเกี่ยวด้วยสิทธิแห่งสภาพบุคคล หรือคดีเกี่ยวกับสิทธิในครอบครัว หรือคดีที่ไม่มีทุนทรัพย์ แล้วมีการเรียกร้องค่าเสียหายที่เป็นตัวเงินพ่วงมาด้วยในคดี จะต้องดูคำขอหลักเป็นเกณฑ์ค่ะ ถ้าคำขอหลักนั้นเป็นคดีเกี่ยวกับบุคคลหรือครอบครัวหรือเป็นคดีไม่มีทุนทรัพย์ แม้จะมีการเรียกค่าเสียหายเป็นตัวเงิน และจำนวนนั้นไม่เกิน ห้าหมื่น บาท ก็ยังสามารถอุทธรณ์ได้ตามมาตรา สองสองสี่ วรรคสองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น กรณีที่ข้างบ้านเปิดร้านรับทำท่อไอเสียตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึงตีสองทุกวัน และมีการเทสท่อทั้งวัน จนทำให้เพื่อนบ้านหูดับ เพื่อนบ้านจึงฟ้องห้ามไม่ให้ส่งเสียงและให้เปิดร้านแค่เวลา แปดโมงเช้าถึง หกโมงเย็น โดยในคดีนี้เพื่อนบ้านได้เรียกค่ารักษาพยาบาลที่หูดับเป็นเงินจำนวน สามหมื่น บาทด้วย กรณีนี้เป็นการฟ้องขอห้ามมิให้ทำให้เกิดเสียงหรือกลิ่นรำคาญ แม้จะมีการเรียกค่ารักษาพยาบาลซึ่งไม่เกิน ห้าหมื่น บาทมาด้วย แต่เนื่องจากเป็นคดีที่ไม่มีทุนทรัพย์ จึงสามารถอุทธรณ์ได้ตามมาตรา สองสองสี่ วรรคสองค่ะ และประเด็นสุดท้ายของมาตรา สองสองสี่ ตามวรรคสอง จะมีข้อยกเว้นของคดีที่ไม่มีทุนทรัพย์ ซึ่งห้ามอุทธรณ์ตามมาตรา สองสองสี่ วรรคสอง โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ค่ะ ถ้าเป็นคดีไม่มีทุนทรัพย์ ที่เป็นคดีฟ้องขับไล่บุคคล ออกจากอสังหาริมทรัพย์ โดยมีค่าเช่าหรืออาจให้เช่าได้ในขณะยื่นฟ้องไม่เกินเดือนละ สี่พัน บาท คดีฟ้องขับไล่นี้แม้จะเป็นคดีไม่มีทุนทรัพย์ แต่ถ้าอสังหาริมทรัพย์นั้นมีค่าเช่าไม่เกินเดือนละ สี่พัน บาท มาตรา สองสองสี่ วรรคสอง จะห้ามไม่ให้อุทธรณ์ในปัญหาข้อเท็จจริงค่ะ ยกตัวอย่างเช่น โจทก์เป็นเจ้าของบ้านเช่า และผู้เช่าไม่ยอมจ่ายค่าเช่าเป็นเวลาสามเดือนแล้ว โจทก์จึงฟ้องขับไล่ผู้เช่าออกไป ซึ่งบ้านเช่านั้นโจทก์ให้เช่าอยู่ในราคาเดือนละ สองพัน บาท ในกรณีนี้แม้จะเป็นคดีฟ้องขับไล่ แต่เมื่อค่าเช่าไม่เกินเดือนละ สี่พัน บาท จึงห้ามอุทธรณ์ตามมาตรา สองสองสี่ วรรคสองค่ะ ข้อสังเกตเพิ่มเติม ถ้าหากว่าจำเลยต่อสู้เรื่องกรรมสิทธิ์ในคดีที่ฟ้องขับไล่ จะกลายเป็นคดีที่มีทุนทรัพย์ขึ้นมาทันที ถ้าหากว่าจำเลยต่อสู้กรรมสิทธิ์ให้ตนเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น โจทก์ฟ้องจำเลยฐานบุกรุกเข้ามาในที่ดินของโจทก์ ถ้าหากว่าจำเลยต่อสู้ว่าจำเลยไม่ได้บุกรุก แต่จำเลยได้ครอบครองปรปักษ์ที่ดินนี้เกินสิบปีแล้ว กรณีนี้ถือว่าจำเลยได้ต่อสู้ว่าตนเองมีกรรมสิทธิ์ในที่ดินค่ะ ในกรณีนี้จากคดีฟ้องขับไล่ที่เป็นคดีไม่มีทุนทรัพย์ ซึ่งเราจะต้องดูเรื่องค่าเช่าว่าอุทธรณ์ได้หรือไม่ได้ ก็จะต้องเปลี่ยนเป็นคดีที่มีทุนทรัพย์ โดยจะกลับไปใช้หลักตามมาตรา สองสองสี่ วรรคหนึ่ง ว่ามีทุนทรัพย์ในชั้นอุทธรณ์ไม่เกิน ห้าหมื่น บาทหรือไม่ ซึ่งก็จะดูจากราคาที่ดินที่พิพาทค่ะ ถ้าเป็นกรณีที่จำเลยต่อสู้ว่าตนเองมีกรรมสิทธิ์ในที่ดิน ถ้าหากว่าที่ดินนั้นมีราคาไม่เกิน ห้าหมื่น บาท ก็จะถือว่าเป็นคดีที่ห้ามอุทธรณ์ตามมาตรา สองสองสี่ วรรคหนึ่ง เพราะมีทุนทรัพย์ในชั้นอุทธรณ์ไม่เกิน ห้าหมื่น บาทค่ะ แต่ในทางกลับกัน ถ้าจำเลยต่อสู้ว่าตนเองมีสิทธิ์อยู่ในที่ดินนี้ได้ เพราะที่ดินนี้เป็นกรรมสิทธิ์ของพี่ชายของโจทก์ ซึ่งพี่ชายของโจทก์ได้อนุญาตให้จำเลยอยู่แล้ว ในกรณีนี้แม้จำเลยจะต่อสู้เรื่องกรรมสิทธิ์ แต่เมื่อจำเลยไม่ได้ต่อสู้กรรมสิทธิ์ให้ตนเอง แต่เป็นการต่อสู้ให้ผู้อื่น กรณีนี้ก็จะไม่ถือว่าเป็นคดีที่มีทุนทรัพย์ค่ะ ก็จะยังคงเป็นคดีฟ้องขับไล่ที่ไม่มีทุนทรัพย์เหมือนเดิม แล้วก็จะต้องดูว่าในขณะยื่นฟ้อง มีค่าเช่าหรืออาจให้เช่าได้ ไม่เกินเดือนละ สี่พัน บาทหรือเปล่าค่ะ สรุปมาตรา สองสองสี่ คือการห้ามอุทธรณ์ในปัญหาข้อเท็จจริง โดยหลักตาม สองสองสี่ วรรคหนึ่ง จะดูว่าคดีนั้นมีทุนทรัพย์ในชั้นอุทธรณ์ไม่เกิน ห้าหมื่น บาทหรือไม่ ถ้าหากว่าไม่เกินจะอุทธรณ์ในปัญหาข้อเท็จจริงไม่ได้ค่ะ แต่ก็จะมีข้อยกเว้น สองสองสี่ วรรคสอง คดีเกี่ยวกับบุคคล เกี่ยวกับสิทธิในครอบครัว หรือคดีที่ไม่มีทุนทรัพย์ จะสามารถอุทธรณ์ได้ ยกเว้นคดีที่ไม่มีทุนทรัพย์ที่เป็นคดีฟ้องขับไล่บุคคล ออกจากอสังหาริมทรัพย์ โดยอสังหาริมทรัพย์นั้นมีค่าเช่าหรืออาจให้เช่าได้ไม่เกินเดือนละ สี่พัน บาท ก็จะห้ามอุทธรณ์ตามมาตรา สองสองสี่ วรรคสอง ค่ะ ต่อมามาตรา สองสองห้า เป็นการห้ามอุทธรณ์ในข้อที่ไม่ได้ยกมาว่ากล่าวโดยชอบด้วยกฎหมายแล้วในศาลชั้นต้นค่ะ หลักตามมาตรา สองสองห้า คือข้อเท็จจริงหรือข้อกฎหมายที่จะอุทธรณ์ได้ จะต้องเป็นสิ่งที่แสดงไว้โดยชัดแจ้ง และเป็นข้อที่ได้ยกขึ้นมาว่ากล่าวแล้วโดยชอบในศาลชั้นต้น และเป็นสาระแก่คดีค่ะ คำว่าเป็นข้อที่ได้ยกขึ้นมาว่ากล่าวแล้วโดยชอบในศาลชั้นต้น หมายถึงว่าฝ่ายที่ได้ยื่นอุทธรณ์ในเรื่องนั้นๆ เคยยกเรื่องนี้มาต่อสู้แล้วในศาลชั้นต้นค่ะ ยกตัวอย่างเช่น จำเลยจะอ้างว่าฟ้องของโจทก์เคลือบคลุม แต่ถ้าจำเลยไม่เคยต่อสู้ว่าฟ้องเคลือบคลุมไว้ในศาลชั้นต้น อยู่ๆจำเลยจะยกขึ้นมาเขียนอุทธรณ์ว่าขอให้ศาลยกฟ้อง เพราะว่าฟ้องของโจทก์เคลือบคลุม แบบนี้จะไม่สามารถทำได้ค่ะ จะต้องห้ามอุทธรณ์ตามมาตรา สองสองห้า วรรคหนึ่งค่ะ แต่ตามมาตรา สองสองห้า วรรคสอง จะมีข้อยกเว้นที่สามารถอุทธรณ์ได้ แม้เรื่องนั้นจะไม่เคยได้ยกขึ้นมาว่ากล่าวแล้วโดยชอบในศาลชั้นต้นค่ะ ประเด็นที่สามารถอุทธรณ์ได้ ได้แก่ หนึ่ง ปัญหาเกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยของประชาชน เช่นการต่อสู้ว่าโจทก์ไม่มีอำนาจฟ้อง แม้จำเลยจะไม่เคยต่อสู้เรื่องอำนาจฟ้องในศาลชั้นต้น แต่จำเลยก็สามารถยกมาเป็นข้ออุทธรณ์ได้ค่ะ ประเด็นที่สอง คือปัญหาเกี่ยวกับข้อกฎหมายที่อ้างในศาลชั้นต้นไม่ได้ เพราะพฤติการไม่เปิดช่องให้กระทำได้ ยกตัวอย่างเช่น เป็นการต้องรอผลคำพิพากษาของอีกคดีหนึ่ง ซึ่งในศาลชั้นต้นอีกคดีหนึ่งนั้นยังไม่พิพากษา ต่อมาตอนชั้นอุทธรณ์ คดีดังกล่าวเพิ่งจะพิพากษา จึงสามารถยกขึ้นมาอ้างในศาลชั้นอุทธรณ์ได้ค่ะ และสุดท้ายคือเหตุจากการดำเนินกระบวนพิจารณาในชั้นอุทธรณ์ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย ถ้าหากมีการดำเนินกระบวนพิจารณาที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย สามารถยื่นอุทธรณ์ได้แม้จะเป็นเรื่องที่ไม่เคยว่ากล่าวกันมาแล้วในศาลชั้นต้นค่ะ เพราะเหตุเพิ่งเกิดในชั้นอุทธรณ์ค่ะ ข้อสังเกต ในการดูว่ามาตรา สองสองห้า นั้นสามารถอุทธรณ์ได้หรือไม่ จะต้องดูอันดับแรกว่าตามข้อเท็จจริง ในศาลชั้นต้นจำเลยได้ต่อสู้ในคำให้การไว้ว่าอย่างไร แล้วต่อมาจำเลยยื่นอุทธรณ์ในเรื่องที่เคยต่อสู้ไว้แล้ว หรือเป็นเรื่องที่ไม่เคยต่อสู้ไว้ค่ะ และต่อมาค่อยดูว่าเรื่องที่ไม่เคยต่อสู้นั้น เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับปัญหาความสงบเรียบร้อยของประชาชนหรือไม่ค่ะ ถ้าหากว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับปัญหาความสงบเรียบร้อย แม้จะไม่เคยยกขึ้นมาต่อสู้ไว้ ก็สามารถอุทธรณ์ได้ตามมาตรา สองสองห้า วรรคสองค่ะ และตอนนี้เราก็จบเรื่องข้อจำกัดสิทธิ์ในการอุทธรณ์คำพิพากษาตามมาตรา สองสองสี่ และมาตรา สองสองห้า แล้วค่ะ ต่อมาจะเป็นข้อจำกัดสิทธิ์ในการอุทธรณ์คำสั่งค่ะ ซึ่งตามมาตรา สองสองหก เป็นข้อที่ต้องห้ามอุทธรณ์เพราะเป็นคำสั่งระหว่างพิจารณาค่ะ ความหมายของคำสั่งระหว่างพิจารณา คือเป็นคำสั่งของศาลที่ได้สั่ง ขณะที่คดีอยู่ระหว่างพิจารณาของศาลนั้น ซึ่งเมื่อสั่งแล้วไม่ทำให้คดีเสร็จไปจากศาลไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วนค่ะ คือเป็นคำสั่งที่แม้ศาลมีคำสั่งนั้นๆ คดีนั้นก็ยังทำการพิจารณากันต่อไปค่ะ ถ้าหากว่าเป็นคำสั่งที่ศาลสั่งแล้วทำให้คดีจบเลย เช่นสั่งยกฟ้อง ทำให้เรื่องไม่วนกลับเข้ามาอยู่ในศาลอีก เช่นนี้จะไม่ใช่คำสั่งระหว่างพิจารณาค่ะ ซึ่งการจะใช้มาตรา สองสองหก ต้องเป็นคำสั่งที่ไม่เข้าตามมาตรา สองสองเจ็ด หรือมาตรา สองสองแปด ด้วยค่ะ ยกตัวอย่างของคำสั่งระหว่างพิจารณา เช่นคำสั่งรับคำให้การ เมื่อศาลรับคำให้การ คดีก็จะดำเนินต่อไปค่ะ หรือคำสั่งอนุญาตให้แก้ไขเพิ่มเติมคำฟ้องหรือคำให้การ ก็เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าศาลอนุญาตให้แก้ไขได้ ไม่ว่าจะโจทก์หรือจำเลยก็สามารถแก้ไขคำฟ้องหรือคำให้การ และคดีนั้นก็จะพิจารณากันต่อไปค่ะ หรือเป็นคำสั่งอนุญาตให้ร้องสอด คือกรณีที่มีบุคคลภายนอกต้องการจะร้องสอดเข้ามาเป็นคู่ความในคดี ในกรณีนี้ถ้าศาลอนุญาตให้เขาเข้ามาได้ คดีก็ไม่จบไป ก็จะพิจารณาคดีไปต่อโดยมีผู้ร้องสอดเข้ามาร่วมด้วยค่ะ และตัวอย่างสุดท้าย คำสั่งไม่อนุญาตให้ถอนฟ้อง หมายความว่าโจทก์ต้องการจะถอนฟ้องให้คดีจบไปจากศาล เมื่อศาลไม่อนุญาตให้ถอนฟ้อง คดีจึงดำเนินต่อไป จึงเป็นคำสั่งระหว่างพิจารณาค่ะ เมื่อเป็นคำสั่งระหว่างพิจารณาตามตัวอย่างดังกล่าวมาแล้ว หลักในการอุทธรณ์คำสั่งระหว่างพิจารณาตามมาตรา สองสองหก กำหนดว่าห้ามอุทธรณ์คำสั่งระหว่างพิจารณาค่ะ เว้นแต่ หนึ่ง จะต้องโต้แย้งคัดค้านคำสั่งนั้นเอาไว้ก่อน จึงจะมีสิทธิอุทธรณ์ได้ และ สอง จะไม่สามารถอุทธรณ์ทันทีค่ะ จะต้องรออุทธรณ์ภายในหนึ่งเดือนนับแต่อ่านคำพิพากษาของคดีที่กำลังดำเนินอยู่ค่ะ คือต้องรอให้คดีนั้นจบลงก่อน แล้วภายในหนึ่งเดือนนับแต่อ่านคำพิพากษาของคดีนั้น จึงสามารถยื่นอุทธรณ์ได้ ซึ่งการจะยื่นอุทธรณ์คำสั่งตามมาตรา สองสองหก หรือคำสั่งระหว่างพิจารณาได้นั้น จะต้องมีการโต้แย้งคัดค้านคำสั่งนั้นไว้ก่อน ณ ตอนที่คดียังไม่จบค่ะ ยกตัวอย่างเช่น จำเลยขอยื่นแก้ไขคำให้การ ศาลอนุญาตให้แก้ได้ โจทก์ไม่พอใจ โจทก์อยากจะอุทธรณ์ โจทก์จะต้องทำการโต้แย้งคัดค้านคำสั่งของศาลที่อนุญาตให้จำเลยแก้ไขคำให้การไว้ก่อน แล้วพอคดีจบภายในหนึ่งเดือนนับแต่อ่านคำพิพากษาของคดีนั้น โจทก์จะต้องยื่นอุทธรณ์คำสั่งระหว่างพิจารณาที่ศาลอนุญาตให้จำเลยแก้คำให้การค่ะ หลักการจะเป็นไปตามมาตรา สองสองหก ค่ะ และสุดท้ายเราจะมาพูดถึงมาตรา สองสองเจ็ด และมาตรา สองสองแปด ค่ะ ซึ่งจะถือว่าไม่ใช่คำสั่งระหว่างพิจารณา จะไม่ต้องตามหลักของมาตรา สองสองหก และสามารถอุทธรณ์ได้ทันทีโดยไม่ต้องโต้แย้งไว้ก่อนค่ะ จุดสำคัญที่สามารถเปรียบเทียบกันได้ระหว่างมาตรา สองสองเจ็ด และมาตรา สองสองแปด คือ ความเหมือนกันคือทั้งมาตรา สองสองเจ็ด และมาตรา สองสองแปด ไม่ใช่คำสั่งระหว่างพิจารณาค่ะ แต่ความแตกต่างกันคือมาตรา สองสองเจ็ด คำสั่งนั้นจะทำให้คดีเสร็จไปทั้งเรื่อง แต่มาตรา สองสองแปด คำสั่งนั้นจะไม่ทำให้คดีเสร็จไปทั้งเรื่อง แต่อาจจะเสร็จไปบางเรื่องค่ะ ตัวอย่างของมาตรา สองสองเจ็ด ยกตัวอย่างเช่น คำสั่งของศาลชั้นต้นที่ไม่รับหรือคืนคำคู่ความ หรือคำสั่งชี้ขาดปัญหาเบื้องต้น เช่นคำสั่งของศาลที่ไม่รับคำฟ้อง ถ้าไม่รับคำฟ้องคือจะทำให้คดีจบไปทั้งเรื่องเลยค่ะ เพราะว่าจะไม่เกิดเป็นคดีขึ้นค่ะ เลยเป็นตามมาตรา สองสองเจ็ด หรือไม่รับคำฟ้องแย้ง นั่นก็ถือว่าจำเลยไม่สามารถเป็นโจทก์ฟ้องแย้งได้เลย เพราะว่าศาลไม่รับฟ้องแย้งค่ะ หรือว่าคำสั่งไม่รับคำร้องสอดของบุคคลภายนอก ก็จะทำให้บุคคลภายนอกไม่มีโอกาสเข้ามาในคดีได้ค่ะ ถ้าเป็นกรณีที่ศาลสั่งตามคำสั่งดังต่อไปนี้ จะถือว่าเข้ามาตรา สองสองเจ็ด คู่ความฝ่ายที่ศาลได้มีคำสั่งถึง สามารถอุทธรณ์ได้ทันทีโดยไม่ต้องโต้แย้งไว้ก่อน และอุทธรณ์ได้ภายในหนึ่งเดือนนับแต่วันที่ศาลมีคำสั่งนั้นเลยค่ะ ส่วนมาตรา สองสองแปด จะเป็นคำสั่งที่สั่งแล้วไม่ทำให้คดีเสร็จไปทั้งเรื่อง เช่นตามมาตรา สองสองแปด อนุสาม คำสั่งไม่รับคำให้การหรือไม่ให้แก้คำคู่ความ คือไม่ให้แก้คำฟ้องหรือไม่ให้แก้คำให้การค่ะ การที่ศาลไม่รับคำให้การ ก็ไม่ได้ทำให้คดีจบไป แค่ทำให้คำให้การนั้นไม่สามารถเข้ามาเป็นประเด็นในคดีได้ค่ะ หรือการไม่ให้แก้คำคู่ความเช่นคำฟ้องหรือคำให้การ ก็ไม่ได้ทำให้คดีจบไปทั้งเรื่องค่ะ นอกจากมาตรา สองสองแปด อนุสาม แล้ว จะมีมาตรา สองสองแปด อนุหนึ่ง กับมาตรา สองสองแปด อนุสอง ซึ่งถ้าเป็นคำสั่งเกี่ยวกับเรื่องของตามมาตรา สองสองแปด อนุหนึ่ง และมาตรา สองสองแปด อนุสอง ก็จะสามารถอุทธรณ์ได้ทันทีโดยไม่ต้องโต้แย้งไว้ก่อนค่ะ คำสั่งตามมาตรา สองสองแปด อนุหนึ่ง คือหากศาลมีคำสั่งให้กักขัง หรือปรับใหม่หรือจำขังผู้ใด ในกรณีนี้ผู้ที่โดนกักขัง ปรับใหม่หรือจำขัง สามารถยื่นอุทธรณ์คำสั่งได้ทันทีค่ะ ส่วนอนุสองจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคำสั่งขอคุ้มครองประโยชน์ของคู่ความในระหว่างการพิจารณา หรือคำสั่งเกี่ยวกับคำขอเพื่อจะบังคับตามคำพิพากษาค่ะ คำสั่งเหล่านี้ก็สามารถยื่นอุทธรณ์ได้ทันทีโดยไม่ต้องโต้แย้งไว้ก่อนค่ะ ซึ่งระยะเวลาในการยื่นอุทธรณ์ตามมาตรา สองสองแปด จะมีสองช่วงเวลาค่ะ สามารถอุทธรณ์ได้ทันทีภายในหนึ่งเดือนนับแต่วันที่ศาลมีคำสั่งนั้น แต่หากภายในหนึ่งเดือนนั้นยังยื่นไม่ทัน สามารถยื่นได้อีกครั้งหนึ่งภายในกำหนดหนึ่งเดือนนับแต่วันที่ศาลมีคำพิพากษาคดีหลักค่ะ แต่ถ้าหากว่าได้ใช้สิทธิ์ไปแล้วครั้งหนึ่ง จะไม่สามารถมาใช้สิทธิ์อีกครั้งหนึ่งในอีกช่วงเวลาหนึ่งได้ค่ะ ดังนั้นสรุปหลักการเรื่องการอุทธรณ์คำสั่งระหว่างพิจารณา อันดับแรกจะต้องดูก่อนค่ะว่าเข้ามาตรา สองสองเจ็ด หรือมาตรา สองสองแปด หรือเปล่าค่ะ ถ้าหากเข้ามาตรา สองสองเจ็ด หรือ สองสองแปด ให้ไปใช้มาตรา สองสองเจ็ด หรือ สองสองแปด บังคับเลยโดยไม่ต้องใช้มาตรา สองสองหก ค่ะ นั่นก็คือคู่ความสามารถอุทธรณ์ได้ทันทีโดยไม่ต้องโต้แย้งคำสั่งไว้ก่อนค่ะ แต่ถ้าหากกรณีไม่เข้า สองสองเจ็ด และไม่เข้า สองสองแปด การจะอุทธรณ์คำสั่งระหว่างพิจารณา จะต้องมีการโต้แย้งคัดค้านคำสั่งนั้นไว้ก่อน และจะอุทธรณ์ทันทีเลยไม่ได้ จะต้องรออุทธรณ์ภายในหนึ่งเดือน นับแต่วันที่อ่านคำพิพากษาค่ะ สรุปเรื่องการอุทธรณ์นะคะ หลักตามมาตรา สองสองสาม การอุทธรณ์เป็นสิทธิ์ของคู่ความสามารถอุทธรณ์ได้ ถ้าหากว่าไม่มีกฎหมายใดหรือข้อห้ามใดห้ามไว้ค่ะ ข้อจำกัดสิทธิ์ในการอุทธรณ์คำพิพากษา ตามมาตรา สองสองสี่ จะใช้หลักเรื่องทุนทรัพย์ในชั้นอุทธรณ์มาเป็นข้อห้ามอุทธรณ์ในปัญหาข้อเท็จจริงค่ะ ส่วนมาตรา สองสองห้า จะใช้หลักว่าเรื่องใดที่ไม่ได้ยกขึ้นมาว่ากล่าวกันแล้วในศาลชั้นต้น จะต้องห้ามไม่ให้อุทธรณ์ค่ะ ส่วนกลุ่มของการจำกัดสิทธิ์ในการอุทธรณ์คำสั่งระหว่างพิจารณา ถ้าหากว่าเป็นคำสั่งตามมาตรา สองสองเจ็ด สองสองแปด คู่ความจะสามารถอุทธรณ์ได้ทันทีโดยไม่ต้องโต้แย้งคำสั่งนั้นไว้ก่อนค่ะ แต่ถ้าไม่เข้าตามมาตรา สองสองเจ็ด หรือมาตรา สองสองแปด จะต้องกลับมาดูมาตรา สองสองหก ถ้าหากว่าเป็นคำสั่งระหว่างพิจารณา คือเป็นคำสั่งที่สั่งแล้วคดียังไม่จบ คดียังดำเนินต่อ ก็จะต้องห้ามไม่ให้อุทธรณ์ค่ะ แต่ในกรณีที่ต้องการจะอุทธรณ์คำสั่งระหว่างพิจารณา จะต้องโต้แย้งคำสั่งนั้นไว้ก่อน และจะอุทธรณ์ทันทีเลยไม่ได้ แต่ต้องรออุทธรณ์ภายในหนึ่งเดือนนับแต่อ่านคำพิพากษาแล้วค่ะ แล้วก็จบแล้วค่ะสำหรับข้อหนึ่ง